หลุดเฮ้ย โอ้โหไม้เดียวเลย กัดอะไรของมันวะ กัดกดเหยื่อลงไปอะดิ บุ๊บเลยอ่ะ ทำไมทำกับฉันได้ เซ็งเลย บุบเลยเมื่อกี้เนี่ยไซส์สวยนะ เราเอาร่องเดิมก่อน ได้ว่าดีสิ เช้าเก็บตรงนี้ไป 3-4 ตัว เอาแล้วมันจะติดอะไรของมันมานะ นั่น เหลือแต่ตัวเท่านี้เหรอ ตัวนี้แก กัดยังไงก็กัดไม่โดนสักที ตัวใหญ่ มาไงวะ ไซส์สวยเลย อุ้ยกล้อง หาเลย มันทั้ง โลอ่ะ โอ้โห ตื้อไปตื้อมาครับผม กัดจนได้ มันตั้มมินินะ ไซส์เป็นโลครับตัวนี้ เนี่ยครับ ตีไปตีมาเนี่ยดูดิ big one ผมซัดตบเลยโอเคครับผมฝากด้วยครับเจ้ามันตั้มมินิครับผม สุดยอดมากครับ สงสัยต้องเฝ้าของนี้จริงๆโอ้โหหลายตัวจัดกัดดีมาก น้ำมันเขาผันน้ำเข้ามาใหม่นะครับ เขาบอกว่าเขาช็อตไปแล้ว แต่ก็ยังมีตัวนะครับเพราะหญ้ามันรกมันก็ซุกได้โอเคครับผม สุดยอดมากครับ